เอาละครับท่านผู้ชม
แม่มันออกยาก เพราะว่าเรือภายในด้วยเนาะ
เพราะว่าคู่นี้เป็นศึกเรือเมืองมังกรครับเที่ยวแรกอินทรีพลาดท่าเสียทีไปแล้วหนึ่งเที่ยว ก็ถือว่าต้องตั้งหน้าตั้งตาสู้กันอย่างเต็มที่ครับเพราะว่าอินทรีทองนะก็อยากจะเป็นที่หนึ่งในสายเพื่อไต่เต้าส่วนในนามเพชรเก้าชัยชนะไปแล้วเที่ยวแรกเที่ยวนี้ก็ไม่อยากพลาดท่าป๋าชัยดูซิว่าเรือดีอินทรีทองเที่ยวนี้จะสามารถหายาถอนพิษ หรือว่ายาถอนพิษพลิกกลับมาเอาชนะเรือดีในนามเพชรเก้าชัยสิงห์ชุมแสงเรือดีจากอำเภอชุมแสงได้หรือไม่ได้ครับพี่น้องท่านผู้ชม ออก
มาแล้ว
จุ๋ยกระจายกระเจิดกระเจิงมาแล้วเว้ยร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงฝั่งรถอินทรีทองอินทรีทองโกพระร่องน้ำแดงพายกับร่องน้ำเงินฝั่งนี้เหลือเก่งไม่ธรรมดาเพชรเก้าชัยเพชรเก้าชัยเก้าเรียวขออภัยชุมแสงชุมแสงพายบนไปพี่ไอ้คู่นี้อันตรายต่างคนต่างบนต่างคนต่างพี่ต่างคนต่างก็ยี่ปีกันมาดูสิว่าอินทรีทองจะหนีหรือว่าโกกพระจะตามทันหรือไม่ทัน
ทันไม่ทันทันไม่ทันดูตามสายตาเพชรเก้าชัยมาดีกว่าวันนี้เพชรเก้าชัยสิงห์ชุมแสงเริ่มจะเริ่มรับนำมาเล็กน้อยแต่ก็ไม่มากไม่หมายทำให้อินทรีต้องไล่ตามบี้ไล่ตามบี้เล็งจังหวะฝีพายขึ้นมาดูซิว่าอินทรีเรือดีจากกกพระกกพระขอเอาแล้วครับเฮโลสารพาวัดยางตาลเฮโลเที่ยวนี้จะไล่บี้ได้ไม่ได้ทันหรือไม่ทั
ทันหรือไม่ทันระยะสุดท้ายไประยะสุดท้ายปลายสนามเพชรเก้าชัยเพชรเก้าชัยจะหนีพ้นไม่พ้นในเมื่ออินทรีทองอินทรีทองไล่ร่องน้ำแดงไล่ร่องน้ำแดงก็บอกร่องน้ำที่แรงร่องน้ำที่แรงแล้วและจะแซงและจะแซงระยะท้ายจะแซงระยะท้ายจะแพ้ได้
น
100 เมตรสุดท้าย 100 เมตรสุดท้าย100
ไม่ได้
เมตรสุดท้ายเอาละโว้ยอินทรีทองกระพือปีกไล่เบียดขึ้นมาไล่เบียดขึ้นมาดูตัวเพชรเก้าชัยเพชรเก้าชัยสิงห์จุ๊บแข็งหนีได้ไม่ได้หนีออกไม่ออกหนีออกไม่ออกหนีออกไม่ออกว่าแล้วว่าแล้วในส่วนของเรือดี เพชรเก้าชัยสิงห์ชุมแสงหนีน้ำไหลเข้าเส้นชัย
ครับกรรมการยกธงน้ำเงินครับเพชรเก้าชัยสิงห์ชุมแสงชนะในเที่ยวนี้ นะครับเดี๋ยวให้น้องทัพนั้นอ่านคู่ชิง